สู่ครัวย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงได้นำเสนอ ฟักทองค่ะ เราจะมาปั่นฟักทองนะคะ มีฟักทอง มีข้าวโพด มีงาขาว มีงาดำ มีถั่วลิสงนะคะ วันนี้ย่าหนิงเพิ่มถั่วลิสงค่ะ มีน้ำผึ้งนะคะ ถ้าใครกลัวไม่หวานเราจะใส่น้ำผึ้ง เราไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ วันนี้ แล้วเราก็จะปั่นด้วย น้ำใบเตยค่ะ วันนี้เราจะมาสูตรน้ำใบเตยกันนะคะ ลงมือปั่นเลยนะคะเราจะ ข้าวโพดก่อนนะคะข้าวโพดข้าวโพดหนึ่งช้อน ฟักทองหนึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวเอาสูตร ถั่วลิสงนะคะ งาขาวนะคะอันนี้คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ งาดำเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาปั่นกันนะคะวันนี้ แม่หนิงจะเพิ่มด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนค่ะ น้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตย สูตรไม่หวานนะคะ สูตรสูตรไม่มีน้ำเชื่อมนะคะวันนี้ ลองดูค่ะเราจะมาลองดูค่ะ สูตรนี้ไม่ได้ใส่นมนะคะ หนิงว่าความละเอียดของเรามีอะไร ของเรายังมีกากอยู่นะคะ ของเรายังมีกาก มาลองดูค่ะ มาลองดู อืม สูตรนี้ หอม หอมถั่ว ถั่วลิสง ถั่วงาขาวงาดำ อันนี้ก็จะขึ้นมากกว่า เชียร์ค่ะ เชียร์ ของดีมีประโยชน์ค่ะ สุขภาพ ดีต่อสุขภาพค่ะ